ท่านผู้ชมคะดูในเรื่องของผลไม้จังหวัดจันทบุรีตอนนี้แน่นอนทุเรียนนะคะซึ่งชาวสวนทุเรียนตอนนี้ยิ้มแก้มปริแก้มเหมือนแบบจะแตกออกมาเลยเพราะว่ามีข่าวดีมากๆนะคะหลังจากที่ราคาทุเรียนนั้นสูงขึ้นค่ะโดยอยากจะขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ช่วยชาวสวนผลไม้ภาคตะวันออกดันราคาทุเรียนปีนี้ให้เป็นปีทองของชาวสวนทุเรียนจันทร์ค่ะ นางสาวภัทรพรเลิศวงชาวสวนทุเรียนในพื้นที่บ้านจันทเขลมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีพาผู้สื่อข่าวไปเดินชมสวนผสมค่ะสวนแห่งนี้นะคะปลูกทั้งทุเรียนเงาะแล้วก็มีผลไม้อื่นๆอีกหลายชนิดเลยซึ่งคุณภัทรพรเนี่ยเล่าให้ฟังแบบว่าดีใจมากเลยนะคะเขาเล่าว่าตอนนี้ราคาผลผลิตทุเรียนในปีนี้มีราคาสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาทำให้ครอบครัวมีเงินเหลือเก็บเพื่อการลงทุนในปีหน้าหลังจากที่มีการหักค่าต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงงานค่ะ โดยสำหรับราคาทุเรียนที่ทำให้ชาวสวนเนี่ยยิ้มได้แบบนี้นะคะก็คือเขาบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าราคาดีแล้วแต่ว่าปีนี้ถือว่าราคาดีกว่าเดิมเลยค่ะเพราะว่าราคาทุเรียนนั้นขึ้นหลัก200 บาทต่อกิโลกรัมแต่ถึงแม้ราคาลดถอยลงมาก็ยังเป็นราคาที่น่าพอใจเพราะว่าราคาต่ำสุดอยู่ที่ไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ150 บาทสำหรับเกรดส่งออกก็ถือว่าเป็นปีทองของชาวสวนทุเรียนเลยนะคะยิ่งชาวสวนผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพเป็นทุเรียนที่ไม่เร่งสีไม่เก็บเกี่ยวก่อนกำหนดก็จะช่วยหนุนให้ราคาทุเรียนนั้นยังคงเป็นราคาที่สูงอยู่ไปจนตลอดฤดูกาลค่ะ โดยทั้งนี้คุณภัทรพรบอกว่าอยากจะขอบคุณรัฐบาลด้วยที่ช่วยเหลือภาคการเกษตรโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนภาคตะวันออกด้วยการผลักดันให้ราคาทุเรียนปรับตัวสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาทำให้ชาวสวนเนี่ยยิ้มได้ค่ะมีเงินเหลือเก็บเพื่อการลงทุนในปีต่อไปและถ้าหากเป็นไปได้ในฤดูการผลิตหน้าอยากจะให้ช่วยผลักดันราคาสินค้าเกษตรให้ดีเหมือนปีนี้จะได้ทำให้เกษตรกรนั้นมีกำลังใจในการผลิตผลไม้คุณภาพต่อไปค่ะ
ราคาดีมากค่ะ พอใจ ราคานี้ก็พอใจแล้วชาวสวนนะ บอกเลยว่าราคาดีมาก ทุกปีเราอยากให้ราคาดีแบบนี้ ชาวสวนจะได้ลืมตาอาปากได้ พูดง่ายๆเนาะขายตันก็ได้เงินนี่ละ ปีที่แล้วก็ว่าราคาดีนะแต่ปีนี้ราคาดีกว่า เพราะมันขึ้นหลัก200กว่าเกือบ300นะหมอนนะตอนออก ตอนช่วงแรกๆอะอยากขอบคุณรัฐบาลค่ะที่ว่าทำผลักดันให้ทุเรียน พืชผลการเกษตรของเราให้ ราคาแพง แต่อยากถ้าเกิดปีหน้าขอฝากรัฐบาลอีกนะคะ ขอให้ราคาผลผลิตทุเรียนราคาแพง แบบเหมือนปีนี้ เพราะว่าชาวสวนจะได้ลืมตาอาปากได้เพราะ
ทุเรียนที่จันทบุรีนะฮะเพิ่มช่องทางการจำหน่ายไปที่ต่างประเทศอย่างประเทศจีนด้วยช่องทางทางรถไฟนะฮะทำให้ยอดสั่งซื้อนั้นเพิ่มขึ้นก็เน้นย้ำชาวสวนนะครับว่าต้องรักษาเรื่องของคุณภาพเอาไว้ทำให้ผู้บริโภคเขาเนี่ยมีความเชื่อถือในคุณภาพทุเรียนไทยมากกว่าทุเรียนที่อื่นฮะ ที่ห้องเย็นเกาฟงตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการส่งออกและขนส่งทุเรียนไทยทางรถไฟรวมถึงการขยายโอกาสทางการค้าไปยังประเทศจีนระหว่าง KAF River King แล้วก็ GML ขณะที่ทางด้านของคุณกรายสิทธิ์อินทรพานิชกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Global Multimodal Logistics จำกัดหรือว่า GML กล่าวว่าทางบริษัทเป็นบริษัทในกลุ่มของปตท.แล้วก็ดำเนินธุรกิจด้านการให้บริการโลจิสติกส์แบบครบวงจรเชื่อมโยงระบบเครือข่ายขนส่งของไทยครอบคลุมทั้งทางรางทางทะเลทางบกและทางอากาศการขนส่งทุเรียนทางรถไฟจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถตอบโจทย์ด้านคุณภาพราคาประสิทธิภาพและความปลอดภัยของสินค้าเกษตรไทยอย่างแท้จริง ทางบริษัทเองมีหลากหลายเส้นทางในประเทศจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุนหมิงกวางโจวฉงชิ่งเฉิงตูมีตู้สินค้าควบคุมความเย็นมากกว่า 1,000 ตู้แล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลปีนี้ทาง GML ได้มีการขนส่งทุเรียนไปแล้วกว่า 100 ตู้เพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วประมาณ 30% นะครับ ทางด้านของคุณเกาอีชินครับประธานกลุ่มบริษัทเครือ KF Group บอกว่าทางบริษัทได้มีการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้กับทางกลุ่ม GML แล้วก็ลงนามความร่วมมือกับบริษัท JD Supermarket ซึ่งเป็นบริษัทค้าผลไม้เจ้าใหญ่ในประเทศจีนแล้วก็ยังมีการจำหน่ายผลไม้ให้กับซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศด้วยการมีความร่วมมือครั้งนี้ก็จะทำให้ทุเรียนไทยนั้นไปได้ไกลกว่าเดิมอีกทั้งผู้บริโภคในประเทศจีนยังคงมีความต้องการทุเรียนคุณภาพจากไทยอีกเป็นจำนวนมากนั่นก็ส่งผลให้ราคาดีตามไปด้วยครับ
ในปีนี้ทางเรือทางบกทางรถไฟนะครับมันพร้อมปีนี้นะครับ
มีบริษัทใหม่ที่เริ่มเส้นทางเรือในการขนส่ง และก็มีการขนส่งทางรถไฟเพิ่มมากขึ้นไม่น่าจะมีปัญหาครับ การขนส่งไปจีนหลังโควิดผ่านพ้นไปด่านต่างๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ช่วงเวลาขนส่งลงตัวรถสามารถเคลื่อนที่ได้ไม่ติดขัดมีความคล่องตัวมาก